ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีข่าวสุดเซอร์ไพรส์นะครับและเป็นข่าวดีแห่งปีนะครับและอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่พยายามรีวิวมาตลอดนะครับเนาะไม่มีคนเชื่อพี่เลยนะครับและวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังจะมีคนไม่เชื่อพี่หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายคนนะครับเห็นพี่รีวิวนู้นรีวิวนี้นะครับเนาะก็บอกพี่ว่าพี่โมนะครับอย่างงู้นอย่างนี้นะครับพอบอกว่า GM จะแจกท่าทางปักธงนะครับเนาะก็ยังไม่เชื่อกันนะครับใครจะเอามาแจกนะครับถ้า GM เอามาแจกนะครับเนาะผมจะติดตามพี่อะไรประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้รีบมาติดตามเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็คือแจกท่าทางปักธงแบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกงบ1บาทสุ่มรหัส Free Fire จะได้ไหมมาสุ่มครั้งแรกได้เกลือทุกคนรอบนี้ขอ5ครั้งละกันได้เกลือมาอีกแล้วนะครับเนาะรอบนี้นะครับขอ10ครั้งละกันนะครับเนาะเกลืออีกแล้วนะครับทุกคนทีละ3ครั้งพอเดียวหมดนะครับได้แล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้รหัสมาแล้วไปรีวิวกันมีหัวค้างคาวกางเกงนอนอย่างตึงใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยสุ่มไม่มีเกลือก็มีนะครับทุกคนเลยนะครับโนว่าถ้าทางปักธงตัวนี้นะครับมีสิทธิ์รับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าคนไหนที่เข้าเกมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็คือตอนนี้นะครับ Free Fire ได้ไป collab กับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะและมีชุดฟรีๆมาแจกให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนนะครับต้องรับแบบไหนบ้างนะครับถึงจะสามารถรับได้นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆหรือว่าเพชรฟรีๆจากพี่นะครับเนาะก็ต้องกดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีเลยนะครับเนาะก็จะแจกใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ5,000 คนดูเอาเพชรจากพี่ไปได้เลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็คือสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมโทเค็นตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็คือมีทางด้านของการเก็บโทเค็นนะครับเนาะเพื่อรับในส่วนของชุดตัวนี้แบบฟรีๆนะครับเนาะและหลายคนเห็นหรือเปล่านะครับเนาะก็คือผู้เล่นนะครับเนาะอันดับ1ถึงอันดับ8นะครับเนาะสุดสัปดาห์จะได้รับในส่วนของท่าทางปักธงแบบฟรีๆนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า หลายๆคนยังอยากรู้นะครับเนาะว่าต้องรับยังไงต้องรับแบบไหนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราอยากได้นะครับเนาะก็โคตรง่ายเลยนะครับกิจกรรมจะมีให้เล่นนะครับตั้งแต่วันจันทร์นะครับเนาะจนถึงวันอาทิตย์นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะในระยะเวลา7วันนั้นนะครับใครคนไหนนะครับที่แบบว่าทำภารกิจได้เยอะสุดเก็บโทเค็นได้เยอะสุดนะครับเนาะหรือว่าทำคะแนนนะครับเนาะหรือว่าทำแต้มได้เยอะสุดนะครับอันนั้นนะครับก็เป็นการเก็บคะแนนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนั้นนะครับเนาะก็คือต้องได้ในส่วนของท่าทางปักธงนะครับเนาะก็ถือว่ากติกาโคตรง่ายนะครับเนาะ1ใน8คนทุกๆสัปดาห์นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอยู่กับเราจนถึงเดือนหน้านะครับก็แสดงว่าท่าทางปักธงนะครับก็คือจะแจกจนถึงเดือนหน้าเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านั้นด้วยนะครับยังจะมีทางด้านของ skin ในส่วนของ ice wall ฟรีนะครับก็เป็น ice wall ดาบพิฆาตอสูรนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับกิจกรรมก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเราจะได้ไปเก็บโทเค็นทุกวันนะครับเนาะเพื่อมารับในส่วนของ ice wall ฟรีๆตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ ice wall มานานนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของ ice wall ฟรีๆประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ทุกคนสามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับกิจกรรมตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปนะครับส่วนกิจกรรมท่าทางปักธงนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่15นะครับเนาะเป็นต้นไปจนถึงวันที่21นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับเนาะมีโปสเตอร์มาแล้วนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะว่า 100% เลยนะครับถ้ามีโปสเตอร์มาเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตรงนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ต้องตามนี้ละกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะได้เล่นกันทุกคนแน่นอนนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของกระทะฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับและจะมีทางด้านของ skin ปืนขั้นเทพนะครับเนาะที่แบบว่าจะให้มาทดลองใช้กันแบบทุกคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะและของฟรีที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับก็คือ1เลยเป็นท่าทางปักธงนะครับที่แบบว่าจะสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะ2เลยนะครับจะเป็นทางด้านของชุดตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ1ชุดแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็3เลยนะครับจะเป็นทางด้านของกระทะนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจ้าบแน่นอนนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับยังจะมีทางด้านของหน้ากากนะครับที่แบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของหน้ากากนะครับก็จะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall นะครับเนาะที่เราจะได้แบบฟรีๆนะครับแล้วก็สามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับที่แบบว่าพี่ๆรีวิวไปนะครับเนาะก็คือเราจะได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่า ได้แบบฟรีๆนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าทั้งหมดนี้นะครับก็คือแจกให้แบบฟรีๆนะครับและยังไม่หมดด้วยนะครับยังจะมีทางด้านของ skin รถจี๊ปนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะได้แน่นอน 100% นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของอันนี้นะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของ skin ต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้แบบฟรีๆในเซิร์ฟหลักแล้วก็ในเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับสามารถรับกันได้แบบทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและวิธีการรับนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกิจกรรม login ด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรม login นะครับที่แบบว่าแต่ละวันเราสามารถ login ได้นะครับเนาะแล้วก็แต่ละวันนะครับเนาะก็คือเราสามารถนะครับเนาะแบบว่า login รับของรางวัลนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับแล้วก็ GM จะมาแจกนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยบัตรสร้างห้อง 24 ชั่วโมงนะครับเนาะแล้วก็แจกเหรียญแบบฟรีๆประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าแจกเหรียญประมาณนี้นะครับพี่แนะนำละกันนะครับรีบเก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าในอนาคตนะครับเนาะจะมีการซื้อได้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับการแจกเหรียญนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือในอนาคตนะครับจะมีการซื้อของด้วยเหรียญได้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับละกันนะครับเนาะในส่วนของท่าทางปักธงก็เป็น EP หน้าละกันนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของท่าทางปักธงนี่นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะพี่จะมาบอกเทคนิคนะครับเนาะในการเล่นกิจกรรมด้วยนะครับว่าต้องเล่นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเนาะเราก็ต้องเล่นแบบไหนบ้างนะครับเนาะเราถึงจะได้ท่าทางปักธงนะครับแล้วก็กิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับประมาณคลิปหน้าละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอไปหาข้อมูลก่อนละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็ขอแบบ 100% ก่อนละกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะปัจจุบันแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเชื่อพี่ได้แล้วนะครับเนาะเวลาที่พี่รีวิวอะไรนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไม่ได้รีวิวมั่วแน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารีวิวข่าวจริงแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับกิจกรรมจะเริ่มนะครับเนาะเร็วๆนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็รีบมารายงานหรือว่ารีวิวให้ทุกคนได้รู้กันเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมสายฟรีหรือว่ากิจกรรมดีๆนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากรู้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับอยากรู้อะไรนะถ้าพี่ไปหาข้อมูลมาได้เดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย